สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KORAPI Channel ค่ะ อาจารย์สุทธิธรรม ภาคเพียร ผู้เชี่ยวชาญวิชาโหราศาสตร์ไทย และโหราศาสตร์สากล และเป็นเจ้าของเพจดูดวงโหราศาสตร์ไทย ระบบรังสีดาว ท่านได้คำนวณฤกษ์เอาไว้ค่ะว่า วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือเป็นวันดีในการทำพิธีถอนคำบนบานศาลกล่าว คำสาบาน คำสัญญา คำสาปแช่ง ซึ่งไม่ว่าจะทำเป็นเรื่องจริงหรือทำเล่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งบางครั้งนั้น เราไม่รู้เลยค่ะว่า สัจจะวาจาที่เราได้กล่าวออกไปนั้น อาจจะเป็นการผูกมัด ผูกพัน ทำให้ดวงชะตาชีวิตของเราต้องเผชิญกับสิ่งที่ติดขัด หรือมีปัญหา ทั้งในชีวิตและที่อยู่ในจิตใจของเรามาตลอดเวลาค่ะ ซึ่งหากได้ทำเช่นนี้แล้ว เชื่อว่าสิ่งที่ติดขัดอยู่นั้น ก็จะช่วยผ่อนคลาย ทางที่มืด ทางตันก็จะกลับกลายเป็นทางสว่างทันที เงินที่ว่าก็จะได้สมใจ การงานก็จะสำเร็จแล้วก็สมหวัง ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะดีขึ้นค่ะโดยท่านอาจารย์สุทธิธรรมนั้นได้แนะนำว่าวิธีการถอนคำสาบาน คำบนบานศาลกล่าว ตลอดจนคำสัญญา ซึ่งถือเป็นวิธีทำแบบง่ายๆที่ทุกท่านสามารถทำได้ด้วยตัวเอง ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ วันฤกษ์ดีนะคะ ให้ทำในวันพุธที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ส่วนเวลาที่ทำนะคะ สามารถทำได้ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นถึงก่อนพระอาทิตย์ตกเลยค่ะ นั่นก็คือในช่วงเวลา หกนาฬิกาสามสิบเก้านาที ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีค่ะ โดยทางอาจารย์สุทธิธรรมภาคเพียร ท่านได้คำนวณฤกษ์อธิษฐานขอขมากรรมไว้ดีแล้ว ซึ่งถ้าหากท่านใดสะดวกช่วงไหน ก็ให้ทำช่วงนั้นเลยค่ะ แต่ควรทำในห้วงเวลาดังกล่าวที่กล่าวมานะคะ ส่วนท่านที่เคยทำแล้ว ก็สามารถทำได้อีกค่ะ จะทำที่ไหนหรือจะทำในที่ร่มก็ได้ ธูปไหม้ไม่หมด ให้ทำใหม่ทันที ไม่ต้องรอให้ธูปหมดนะคะ โดยให้ท่านนำธูปมา สิบเจ็ด ดอก แล้วจุดธูป สิบเจ็ด ดอก หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ตรงกลางแจ้ง จากนั้นให้ท่านตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า อิมัง มิจฉา อธิฏฐานัง ปัญจุทัตธาราปิ ทุติยัมปิ อิมัง มิจฉา อธิฏฐานัง ปัญจุทัตธาราปิ ตติยัมปิ อิมัง มิจฉา อธิฏฐานัง ปัญจุทัตธาราปิ ข้าพเจ้า ขอถอดถอนคำอธิษฐาน ขอถอดถอนคำสาบาน ขอถอดถอนคำสาปคำแช่ง ขอถอดถอนคำบนบานศาลกล่าว ขอถอดถอนคำสัญญาที่ข้าพเจ้าได้ตั้งขึ้น พร้อมแล้วด้วยกิเลส ด้วยตัณหา ด้วยอุปทาน ด้วยโทสะ ด้วยโมหะ ด้วยมานะ ด้วยมิจฉาทิฏฐิ ที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐานไว้ สาปแช่งไว้ บนบานศาลกล่าวไว้ สาบานไว้ สัญญาไว้ ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ข้าพเจ้าน้อมอำนาจพระบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระรัตนตรัย และเทพพรหมทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน แม่พระธรณี ได้โปรดเป็นทิพยญาณในการที่ข้าพเจ้า ขอถอดถอนคำอธิษฐานเหล่านั้น ถอนคำแช่ง คำสาบาน คำบนบานศาลกล่าว คำสัญญา ร้อยหน พันหน ณ กาลบัดนี้เทิน ณถอน โมถอน พุทถอน ทาถอน ยะถอน ณคลอน โมคลอน พุทคลอน ทาคลอน ยะคลอน ถอนด้วย นะโมพุทธายะ นะมามิหัง เป็นอันจบพิธีค่ะ จากนั้นให้ปักธูปลงดิน หรือกระถางธูปหรือภาชนะที่ท่านเตรียมไว้ค่ะ อย่าลืมบอกต่อกันเพื่อเป็นธรรมทานด้วยนะคะ แอดมินเองก็จะทำเหมือนกันค่ะ ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดได้ทำไปแล้ว มีผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง อย่าลืมมาแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันนะคะ ขอขอบคุณเพจดูดวงโหราศาสตร์ไทย ระบบรังสีดาว เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ KORAPI ได้นำมามอบให้ทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ แต่ทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ เพราะเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคลว่านมงคลความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ และได้รับชมเนื้อหาแบบนี้ก่อนใครนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ